สำหรับ OIC ของเรานะครับที่เราตั้งไว้นะฮะตั้งแต่เบรกแรกของรายการนะครับ คุณคิดว่าทั้งพี่อาร์ตูมตามแล้วก็กันเดอะสตาร์นะฮะคนไหนแต่งหญิงแล้วเซ็กซี่ที่สุดเพราะอะไร
ครับผม
วันนี้เราได้ไปแล้วครับ3อันดับฮะ
ถูกต้องแล้วว่าส่งกันมาเยอะมากทั้งประเทศเนี่ยรอดูเลยว่าจะเป็นใคร
ครับ
ถูกต้องฮะวันนี้อันดับที่3มาแล้วครับได้แก่ พี่อาร์เดอะสตาร์
นี่คือตัวอย่าง
ดูครับพี่ไปแต่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ตอนไปเที่ยวตอนนั้นคือแอบแม่ไปเที่ยวจะบ้าเหรอ ไม่เคย
นะฮะ
ไม่ได้สวยนะ
เขาไม่ เหรอ
สวย
แต่เขาให้เหตุผลมาด้วยนะพี่บอกว่าหน้าสวยเสียงหวาน
นี่
เสียงหวานด้วยเหรอ
โอ้นมพี่เป็นลูกเลยนะพี่
โอ้ย
ไหนพี่ลองพูดเสียงผู้หญิงในหน้า
อาร์นะ
ลอง
นี้นะครับ
สวัสดีกันนะ โอ้ยไม่เอา
นี่คือพี่อาร์เนี่ยอันดับ3อันดับที่ 2ของเรานะฮะคุณคิดว่าทั้ง3คนนะครับใครแต่งหญิงแล้วสวยที่สุดเพราะอะไรนะฮะอันดับ 2ได้แก่
ใช่ ครับ ครับ
ตูมตามเดอะสตาร์
ไหน
หนูใช่เหรอ
ค่ะ
เซ็กซี่มากอ่ะของตูมตามยิ่งกว่าพี่อีก
ดูเอวเป็นเอวเนี่ยเห็นไหม
ทุกคนตูมตามสิครับ
ไม่ใช่เหรอ
นะฮะเขามีเหตุผลมาด้วยนะครับเขาบอกว่าตูมตามเนี่ยยิ้มหวานขาวจ้วนหน้าเจีย
ครับผมนาเจ้าเดียว
ขาวจ้วนหน้าเจีย
พี่อาชอบครับแบบนี้ครับ
เฮ้ยผมขอเบอร์เลยถ้าเกิดเจอ
แต่สวยนะเฮ้ยแต่ตูมตามเป็นหญิงก็สวยนะ
ไม่แต่หุ่นได้หุ่นได้
แต่คุณจริงๆไม่ใช่แบบนี้นะฮะ
สวยไหม สวยนะสวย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 
คุณจริงๆไม่ใช่แบบนี้ สวยมากสวยมาก
สวยนะครับ
มาครับมา
สวยจัง
อันดับที่3อันดับที่2ผ่านไปแล้วครับอันดับที่1เนี่ยเรารู้อยู่แล้วแต่ขอประกาศครับอันดับที่1ได้แก่
ครับ
น้องกันเดอะสตาร์
นี่สวยไหม
เย้
สวยไหม
สวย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 
หน้าเหมือนน้องปาวลีเลยนะ
เขาเรียกว่าเปเวอร์
หน้าเหมือนปาวลีเลยอะ
นี่
เก่งอ่ะ
สวยฮะ
ใครไปทำเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปอัพลง
ได้
ไป
เดี๋ยวผมให้พี่อาร์
ได้ครับ
ถ่ายรูปก่อนนะครับเขาให้เหตุผลมาด้วยเขาบอ
ผมอารมณ์โอ้โห งาม
ใช่
กว่านะครับถ้าเกิดการเป็นผู้หญิงนะฮะคงสวยแต่ว่าอย่าสวยมากนะเดี๋ยวพี่อาร์จะจีบ
ไม่ทันไรเลยจะถ่ายรูปเก็บไปดูที่บ้านเลยเห็นไหม
จะถ่ายรูปแล้วนะครับสำหรับ SMS ที่ส่งเข้ามานะฮะก็รับไปเลยนะครับเบอร์
ครับ
0840984 OIC นะฮะเป็นเสื้อ OIC
รับไปเลยครับตัวนี้เลยนะฮะ
เก่งอ่ะ